ผมอยู่กับ Jurassic World Game ไม่ได้เล่นนานกันเลยทีเดียว แล้ววันนี้ครับมารีวิวตัว นี่ก็เลยครับ เจ้า Red นี่เจ้า Red แฮ่ตัวสีหน้าของเขา ช่างมันจันเลยทีเดียว มันเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ พันธุ์ไพโรแรปเตอร์หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือ แรปเตอร์ มาครับ เจ้า Red ก็คือเอามาแจกนานแล้วนะ แจกกับป้าเล็กซี่เนี่ย ก็คือเอามาพร้อมกันนะครับ กับป้าเล็กซี่ จัดแบบนี้เลย แบบตึงๆโหดๆ ตึงเปี้ยะ นี่ ตึงเปี้ยะ เอาแบบตึงๆ เออ อะไรวะเนี่ย ไอ้ข้างกลางคืออะไร โออินโดมินัสเล็กมาให้ดิหรอ จังหวะนี้พาราซอไปยังไงพาราซอจะตีมาไหม ตีมาไหม แต่พาราซอก็จะเป็นตัวเป็นอินโดมินัสเล็ก และว่ายังไง ทางไอ้ตุดตุยตุดตุยทำการตีไป หรือเขาจะตีไหม ขอคำนวณก่อนแป๊บหนึ่ง อินโดมินัสเล็กจ้องหน้า ว่ายังไงอินโดมินัสเล็ก อินโดมินัสเล็กบอก กูจะจับมึงไปทำลาบ แต่ว่าสงสัยเขาตีไปหนึ่งแต่รู้แต่โดนกันหนึ่งโอ้โห อินโดมินัสเล็กบอกเซ็งเอาเนี่ย ว่ายังไงอินโดมินัสเล็กปีสี่ เขาจะตีไปเท่าไหร่ และอินโดมินัสเล็ก ตีมาหนึ่งโอ้โหจะโดนกันสองไปที่เรียบร้อย และน้องปลาดุกของเรา ทำการตีไปสี่ แต่โดนกันหนึ่ง ไปเฝ้ากับร่างม่วง และอัญเชิญพาราซอโลโลลูฟัส และพาราซอ วีหก ร้องใส่ยากะมาข้างทาง ตีมาห้า น้องปลาดุกไปนอนกับรักม่วง และตลอดภาพนกกระเรียนหัวจุก และนกกระเรียนหัวจุกจะตีไปเท่าไหร่ นกกระเรียนหัวจุกตีไปสาม และพาราสองไปนอนกับหลักม่วง ต่อไปทีเล็กเจนสอง ลงมาแล้วร้องคำราม คำรามทำอะไร โอ้โหเรื่องเจ็ดตีประสาม กูนกเกือบไปนอน นกบอก กูจะให้ไอแลนลงมาตี ว่ายังไงไอทีเล็กร้องเสียงหลงร้องเสียงหลงแล้วทีเล็กร้องเสียงหลง และอันเชิญ เจ้าเลสลงมา ว่ายังไงเจ้าเลสจะดับแนวหรือไม่หรืออาจจะเป็นเจ้าทีเล็กต้องมารอลุ้นกัน เดี๋ยวไปใจครับทีเจ็ดไปจังหวะนี้ปึ๊บควันเออทีเล็กไปนอนกับลักม่วง วู้ จบ แค่นี้ เฮ้ยเย่เกือบเงินหนึ่งร้อยอะไรวะ ก็ตอนนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ รีวิวครับ ตาพี่ปามี่ ก็คือผมไม่ใช่ปามี่นะ ก็คือแบบ รีวิวรีวิวไง แบบรีวิวจากรีวิวตัวอะไรก็ พี วี พี นะครับ เหมือน นายปามี่นะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย